แล้วทำไมไม่แก้แต่ต้นเหตุ
ก็
รู้ว่าเดินเบาไม่ได้
ครับ
เราต้องแก้ตัวนี้ก่อนอันดับแรก
ครับ
คือเราถอดมาเราทำแบบเนี้ย ถ้ามันเบาได้ก็คือ นมหนูตอนนั้นจบแล้วกลับบ้านเก่าไปแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเราถอดออกมาเราทำแบบนี้มันก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
เนี่ยเราต้องแก้ที่นี้นมหนูเดินเบา
ครับ
นี่หลักการง่ายแค่นั้นเอง เบาไม่ได้เป็นเพราะอะไร เพราะไอ้ขา ไอ้ตัวเนี้ย มันไปค้ำคันเร่งตัวนี้ไว้
ครับ
เบาสุดมันก็เบาไม่ลง ก็ตัวนี้มันยาวไงมันไม่มีที่ไป
ครับผม
เพราะมันยาวขึ้นมา มันก็ไปค้ำ เพราะฉะนั้นเราทำตรงไหนเราแก้ตรงนั้น
ครับ
เอาเดี๋ยวเอาคาบูลูกนี้ไป ตัวนี้อย่าลืมนะขันเข้าไปอ่ะ
ครับ
เอาไปดูดิว่าแล้ว ใส่
ตัวล็อกครับ
ตอนนี้เราเปิดโช้คให้ถาวรไปเลย แล้วตัวนี้ตัดออกไปเลยไม่ต้องไปใช้
ครับ
เพราะว่าขดลวดในนี้มันจะกินกระแสแบตเตอรี่เยอะมาก แบตเตอรี่จะเสื่อมเร็ว